ก็เรียนท่านสื่อมวลชน ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษากฎหมาย และมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ผมนายแพทย์นิยมวิวัฒนกิจกุลนะครับในฐานะประธาน คณะกรรมาธิการชุดนี้และคณะกรรมาธิการ ที่ได้มาร่วมในการแถลง นะครับเพื่อแจ้งให้ท่านทราบว่ารายงานของคณะกรรมาธิการ วิสามัญของเราเนี่ยนะครับ ได้รับการลงมติ โดยคณะกรรมาธิการ เสร็จแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ และจะได้นำส่งรายงานนี้ให้กับสภาผู้แทนราษฎร ต่อไปนะครับ แล้วก็คงจะบรรจุไว้ใน วาระในการรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎร ในเร็วๆวันนี้นะครับ ก็เรียนให้ทราบว่ารายงานนี้ก็จะ รายงานให้ทางสภาได้รับทราบเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการลงมติ แต่อย่างใดนะครับยกเว้นจะมีการลงมติเฉพาะข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ เพื่อส่งให้ฝ่ายบริหารต่อไปนะครับดังนั้นก็เมื่อไม่มีการลงมติก็คงจะ ไม่มีการว่า ทางกรรมาธิการจะเลือกแนวทางใดนะครับในการที่จะ กำกับดูแล บุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย เพราะว่ามีข่าวในโซเชียลนะครับ ที่ลงมาในช่วงหลังเนี่ยนะครับบอกว่าจะมีการลงมติของสภาผู้แทนราษฎร ในการที่จะเลือกแนวทางในการกำกับบุหรี่ไฟฟ้า ดังนั้นก็ข่าวนี้ก็ไม่เป็นจริงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ารายงานของกรรมาธิการจะเป็นเพียง รายงานให้ทางสภาผู้แทนราษฎรรับทราบและลงมติเฉพาะในเรื่องของข้อสังเกตของกรรมาธิการเท่านั้นนะครับ ประมาณปีเศษนะครับเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2566 นะครับ เหตุที่ใช้เวลานานก็เพราะว่ามีข้อมูล จำนวนมากนะครับและมีหน่วยงานที่ได้มาให้ข้อมูลและมาชี้แจงเนี่ยก็ค่อนข้างจะมากนะครับ ประกอบกับความเห็นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกัน ในการประชุมแต่ละครั้งก็ มีการ อภิปรายกันค่อนข้างจะมากนะครับ จากการศึกษาของคณะกรรมาธิการของเราเนี่ยนะครับ ก็ได้สรุป แนวทางเป็น 3 แนวทางนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คงจะให้ท่าน ภูมินทร์ ลีธีรประเสริฐนะครับซึ่งเป็นประธานอนุ ด้านกฎหมายนะครับและเป็นเลขานุการของคณะของเรานี้ได้มาร่วมชี้แจงว่า3แนวทางนี้ มีอย่างไรบ้างนะครับเชิญท่าน หมอภูมินทร์นะครับผม
นะครับ จากการศึกษา นะครับ เราพบว่าเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายได้มีผลอย่างจริงจังให้ได้ผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม เรา กรรมาธิการ จึงกำหนดแนวทางไว้สำหรับการพิจารณาไว้3แนวทางดังนี้นะครับแนวทางที่1บุหรี่ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์ยาสูบแบบให้ความร้อนเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย โดยแบ่งออกเป็น2ทางเลือกนะครับทางเลือกที่1ก็แก้ไขกฎหมายที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน โดยแก้ไขพระราชบัญญัติศุลกากร 2560 เพื่อให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นของต้องห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยกำหนดให้ผู้ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดตามกฎหมายศุลกากร และแก้ไขประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้บารากูและบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่ต้องห้ามในการนำเข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อให้เกิดความชัดเจนในคำ นิยามของ บุหรี่ไฟฟ้าตาม พิกัดศุลกากรนะครับส่วนทางเลือกที่2ของแนวทางที่1ก็คือตรากฎหมาย ในระดับพระราชบัญญัติขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อกำหนดให้ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่ง ผิดกฎหมายแบบเบ็ดเสร็จนะครับโดยรวบรวมมาตรการควบคุม บุหรี่ไฟฟ้าทั้งการห้าม การผลิตการนำเข้าการจำหน่ายการโฆษณาการสื่อสารการตลาดการโฆษณาชวนเชื่อการครอบครองและการสูบหรือการใช้บุหรี่ไฟฟ้าคือให้เป็นสิ่ง ผิดกฎหมายโดยสิ้นเชิงนะครับอันนี้เป็นแนวทางที่1ให้ความร้อน Heat Tobacco Product นะครับเป็นสิ่งที่ถูกควบคุมตามกฎหมาย โดยแก้ไขพระราชบัญญัติศุลกากร 2560 แก้ไขประกาศของกระทรวงพาณิชย์ เรื่องกำหนดให้บารากูและบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่ต้องห้ามในการนำเข้ามาในราชอาณาจักร 2557 และแก้ไขคำสั่งของคณะกรรมการว่าด้วยความปลอดภัยของสินค้าและบริการที่ 24/67 เรื่องการห้าม เรื่องห้ามผลิตเพื่อขายห้ามขายหรือให้บริการสินค้าบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาสำหรับเติมบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าโดยการห้ามผลิตเพื่อจำหน่ายหรือให้บริการ บุหรี่ไฟฟ้า รวมทั้งดำเนินการออกกฎ กระทรวงกำหนดให้ ผลิตภัณฑ์ยาสูบแบบให้ความร้อนเป็นยาสูบตามพระราชบัญญัติ ภาษีสรรพสามิต 2560 นะครับและนำมาตรการทางกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบมาใช้ในการควบคุมการเข้าถึงการโฆษณาการสื่อสาร การตลาดและการสูบนะครับ รวมทั้งนำกฎหมายว่าด้วยมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมาใช้ควบคุมมาตรฐานเครื่องและอุปกรณ์ บุหรี่ไฟฟ้า นะครับอันนี้เป็นแนวทางที่2คือเอา ผลิตภัณฑ์แบบ Heat Not Burn มา ขึ้นมานะครับส่วนแนวทางที่3กำหนดให้บุหรี่ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์ยาสูบแบบให้ความร้อน เป็นสิ่งถูกควบคุมตามกฎหมาย โดยการแก้ไข ประกาศกระทรวงพาณิชย์นะครับ แก้ไข คำสั่งของคณะกรรมการว่าด้วยความปลอดภัยของสินค้า และบริการนะครับ แล้วก็ เอาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้เข้าไปอยู่ภายใต้ พระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต และนำกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ 2560 มาใช้ในการควบคุมการเข้าถึง นะครับอันนี้ก็เป็น3แนวทางคือแบนโดยสิ้นเชิง เอาเฉพาะ Heat Not Burn ขึ้นมา แล้วแนวทางที่3ก็คือยกขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็มีกฎหมายมาบังคับเพื่อป้องกันการเข้าถึงของเด็กและเยาวชนนะครับเอาใต้ดินขึ้นมา สู่บนดินครับ
สรุป ครั้งนะครับ บุหรี่2ชนิดนะครับชนิดที่1ก็คือบุหรี่ไฟฟ้า ชนิดที่เป็น ไอหรือเป็นเวปปิ้งนะครับและอีกชนิดหนึ่งก็คือบุหรี่ไฟฟ้าชนิดที่ใช้ความร้อนแต่ไม่เผาไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี2ชนิดนะครับ มาตรการที่1ก็คือ total ban ก็คือแบนสนิททั้ง2อย่างเหมือนเดิมเหมือนทุกวันนี้ แต่อาจจะ แก้ไขกฎหมายหรือทำกฎหมายใหม่ที่เข้มข้นขึ้นนะครับ แนวทางที่2ก็คือการนำแต่ Heat Tobacco Product ก็คือ บุหรี่ไฟฟ้าที่ใช้ความร้อนแต่ไม่เผาไหม้นะครับ ขึ้นมาเพียงอย่างเดียว แนวทางที่3ก็คือ ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าชนิดเวปปิ้ง และบุหรี่ไฟฟ้าชนิดใช้ความร้อนแบบไม่เผาไหม้นำขึ้นมาถูกกฎหมายทั้งหมด และก็มีกฎหมายที่ควบคุมกำกับนะครับอันนี้ก็คือ3แนวทางที่เรานำเสนอไว้ให้นะครับและทุกแนวทางก็จะมี รายละเอียดว่าจะต้องแก้ไขกฎหมายอย่างไร ทำอย่างไรนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดของบุหรี่ไฟฟ้าเราก็คงจะทราบดีนะครับว่า เป็นสิ่งที่ระบาดในเด็กและเยาวชนของเราเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่ารัฐบาลจะใช้มาตรการ ชนิดใดก็ตามนะครับแบบไหนก็ตามนะครับสิ่งที่รัฐบาลต้องตระหนักและ ต้องดำเนินการก็คือการที่จะป้องกันให้เด็กและเยาวชนของเราเข้าถึง บุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าชนิดใดก็ตามนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทุก คนที่เป็นกรรมาธิการได้มีความเห็นตรงกันนะครับ ผมคิดว่าการดำเนินการของคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับซึ่งใช้เวลาค่อนข้างยาวนานนี่ก็คงจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติและ จะต้องมีการป้องกันเด็กและเยาวชนของเราให้ถึงที่สุดนะครับในการที่จะเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งสองชนิดนะครับ ท่านสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ